ฮะ ไหวเหรอไหวไหมเนี่ย
เบาเสียงนิดนึง
<laughs> นี่ไง <laughs> ลุงมันมันพาไม่ได้ แล้วลุงไปไงอันนี้อุ้มอุ้มอุ้ม โอ้ยไปไง ขาบุกเหรอ ขาบุกเหรอ แต่
คอยมีกุญแจ
มันไม่ได้ตึงนะ แต่แค่ว่าแม่งตีหัวผมพอดี เดี๋ยวไปนู่นดีกว่า
ตามข้าธานอสมาข้ามีกุญแจ
แล้วบ้านหลัง แอนคิดแอนเดอะโคดี้ แล้วก็นิ่งนะ
ปืนลาวาปืนลาวา
นี่ โอ้ยไม่เอาทองทอง
ต้นหัวกูได้ยีดอกทอง
โอ้ย
ไม่มีปืนเลย
อ้าว
ฮะไม่มีเลยเหรอ
นี่อันนี้ไปเอา
มีให้สักกระบอกไหมครับโอเคขอบคุณครับ
ไม่ได้ยินดิ ไปสิ ไม่ต้องถามนะ
จุดเดิมจุดเดิม
ดื้อเราอ่ะ
โหมีคนอยู่ท่าเรือท่าเรือเห็นเลย
โอเคโอเค
โอ้โหพี่ตังจะแดกกูยังไม่มีเลยหนูเอ้ย ไอ้เหี้ย ตังกูเก็บตังค์ไว้ตีปืนกัน กิจกรรมเป็นกิจกรรมฮัลโหล เดี๋ยวกินไม่ถูก
บ้าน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 
ลุงอยู่ไหน
บ้านตาย
เรียบร้อย
เหลือตัว
ข้างบนข้างบนข้างบนลงมาข้างบนลงมา
ไม่เอาไม้กวาดไปตีก่อน
คุณตี้แล้วคุณตี้แล้ว
ล้มล้ม
เดี๋ยวไปกับผมก็ได้เอารูปมาอุ้มไป
โน่นอยู่โน่นลุง
มาลงมาอีกหนึ่งครับลงมาอีกหนึ่ง
งั้นก็อุ้มไปเลยพี่
เรียบร้อย
เอ้ยหลายตัวจัง
ไม้กวาดเดี๋ยว ง่ายๆโอ้โหรถ
ขอค่าธานอสเติมเลือดก่อน
ไปไปขึ้นมากับผมเลยขึ้นมากับผมเลย
มันยังเหลืออีกตัวหนึ่ง
โอ้โหผมเป็นรถพี่ว่ะ
อ่าอ่า
อ่าหมดแล้วนี่หว่าหกตัวครบแล้ว
ไปไปไปอุ้มไปอุ้ม
ถ้าธานอสผู้นี้มีกุญแจหนึ่งดอกใครอยากได้ปืนอะไร
แล้วมึงเอาทำไมไม่วิ่งนี้ออกไป
เอาไหม
อะไร
ไม่เอาแล้วครับ
ไม่เอา
ปืน
อย่าให้ข้าเห็นว่าข้าเจ้าต้องการอะไรนะ
เฮ้ยมึงเอาเด็กคนนี้ไปเก็บ
เฮียแล้วอ่ะ
จะเอาเด็กคนนี้ไปเก็บดิเฮีย
ตามน้องมาเปิดนี่
ฮะ นั่นไงกูว่าแล้ว
ไหนอะ เองกาซูนะ
ปืนปืนเหลี่ยมใช่ไหม
ฮะ
เอาปืนเหลี่ยมเหรอ
เออเออ
มาไม่ลง
ว่าแล้ว มันยิงดีแล้วปืนเนี้ย
เออใช่
ดีดีเหลือแล้ว ตั้งแต่มันเอาไอ้ปลายกระบอกยาวออกอะ หายแล้วไง เอากูมีดอกเนี่ย เอา sniper เอา
ไม่เอาแล้วมีแล้ว
อะไรอะ
มันฟาร์มของ
ไม่ผมว่า
ไอ้บาร์ตี้อยู่ในเมืองเหรอ
มันมันไม่เกี่ยวกับตัวละครแล้วแหละตัวผู้หญิงผู้ชายมันโดนทิ้งหมดอ่ะ อยู่ที่มัน ที่นั่นแล้วล่ะ
บาร์ตี้อยู่ในเมือง
ไม่แก้ไฟก็ดี
อีโวอีโว
ไม่แก้ไฟก็ถึง
ผมได้แล้ว ทำ quest เสร็จผมก็ไปเล่น
ออกก็ได้ อัตรากี้มันออกน้อยหรือเปล่า
ไม่ทำ damage เท่าไหร่วะสองหมื่นห้า
ไม่แก้ไฟก็แก้ไฟ ได้ไม่แก้ไฟก็แก้ไฟ
โอ้โหเหนียวหนัก บอลตี้อยู่ในเมืองนะ
โอเค
ต่อยเขาไปที่หน้า
ไป
ลุงคนไหนลุง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยิงหมายิงหมา
มีคนยิงคน
อ๋อนกนกยิงนกยิง
จะยิงหมาทำ damage ด้วยเหรอ
ไอ้ลุงจะรำเหรอ มันอ่าไหนไหนไหนลองลองกดขวา
ปืนม่วงกระบอกนึง
ขวาแบบรัวๆให้มันตรง
พี่น้องมียาไหมเข้ามา
ไม่มีเลยมีแต่ปืน
ลุงลุงใส่กรอบปะเนี่ย
โอเคโอเค
มีมีมีเอา
ลุงใส่กรอบปะเนี่ย
เอาอะไรเอาอะไร
พ่นยาก่อน
นี่นี่
อ๋อ
มีสเปรย์สองขวดใหญ่หนึ่ง
ใจ ข้าขอขอบใจเจ้ามาก
ลุงใส่กรอบปะเนี่ยนี่นะ อ่า
โอเค
อ้าวเต็มเลยว่ะ
อีกทีเดียว
โอ้ย
โอเคเต็มแล้ว
เป็นม่วง
เชี่ย
เหี้ยมีแต่ปืนไว้รอบนี้ เดี๋ยวไปดูไปดูไปดูหมาป่าเดี๋ยวว่ามีคนเอาไปยัง
เอามันตายแล้วนี่บอตตี้
มึงเปลี่ยนสีมึงด้วยนะ
เออที่ตายแล้ว
กูเฮียน่ะ
เดี๋ยวไปกดในเมืองกันแหละ
นี่อ่ะนี่อ่ะ มันชุบไปที
ประมาณเราตอบคำถาม
ไปไหนอ่ะ
เล่นเล่นเกมเปล่า
ไปไหน
ตอนแรกผมว่าจะเข้าไปเล่นแล้ว
จบจบโมกัน
พอเขาบอกว่า กินเบียร์ไปกระป๋องแล้ว
เอ้ย
ผมเลยไม่เข้าเลย
หืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้า
เฮ้ยมีคนมีคนมีคน
เฮ้ยเว้ย มันจะหมายเดียวเลยเหรอ
รถชุบรถรถรถชุบรถชุบ
ลมแล้วลมแล้ว
บ้าบอ
อยู่ในนั้นในนั้นในนั้น mark แดง mark แดง
เฮ้ย เฮีย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาหัวหมาป่าเดี๋ยวบวกกระบอก
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ตาย
แก่เลย
เหลืออีกตัวครับเหลืออีกตัวระวัง
ไม่เห็นนะ
เมื่อไหร่เขาจะเข้าอ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยจิ้งจอกมาเยอะว่ะ
ออกมา
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
จอกมาเยอะอ่ะ
อีกหกวิหกวิ
จิ้งจอกก็เป็นกระจอก
เดี๋ยวหอม
เชี่ยประธานแม่งด่าโคตรแรง เชี่ย แซมจากประธานมา
ไม่มีอ่ะพี่
ไอ้แซมมันมาเช้าๆไม่เหรอไม่เห็น
มีสองตัว
มันยังเหลืออีกตัวไหมเหรอ
อ่าแต่มันไม่มีคนอ่ะเงียบอ่ะ
มาอย่าง
ไปเดี๋ยวพี่เก็บสลามให้
อ้าวเหี้ยแล้ว
เอาปืนอะไรเก็บดีวะ
เหี้ยแล้วล่ะ
ไอ้หัวฟักทอง เอาปืนคนทิ้งแล้วกัน
ทำไปเรื่อยๆจนกว่าคุณจะได้แบบเพชรอย่างละร้อยกว่าสองร้อยอ่ะ
ไม่มีอ่ะไม่มีคนหรอก
ฟาร์มเรื่อยๆ
มันจะหมดแล้วนะครับ
ถ้ามันอยู่แถวนี้ต้องติดแล้วล่ะ
ไม่เอาเปลืองเปลืองของไอ้เหี้ย พี่จอนตีไปแล้วกูเข็ดเลย ไม่เว้ยมัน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 เปลืองตังค์เว้ย เราไปสุ่ม เราแบบไปไปเปิดกาชาเอาตังค์ดีกว่า
เดี๋ยวไปรอซื้อแอดดีกว่าพี่
มีใครเขาขับรถแมวมาน่ารักมาก เอ้ยถ้ามันไม่เข้ามากูบอกเลยนะเก็บหมดแล้วเนี่ย
พี่พี่รู้จักหนัง Evil Dead ป่ะ
แต่เขารออะไรกัน
อีวิลเดฟ
อ่าที่มันถือเลื่อยเอาเลื่อยไฟฟ้าใส่แขนอ่ะ
รู้จัก อืมอืม
นั่นแหละเดี๋ยวมันจะมาน่ะ
เห็นตัวยังสวยไหม
ขอให้ปืนเข้ามา
ก็
แดงมาสอง
เหมือนหนังภาคสอง
ปีสามโรงเรียนจะตีเราคนไม่ได้นะ
เสื้อเชิ้ตสีฟ้าขาดขาดหน่อย
เชี่ยป้าเปล่ากูจะรับทางไหนก่อน
แล้วมีเลื่อย ข้างหลังเป็นสมุด
แดงเข้าแดงเข้าแดงเข้า
สมุดอะไรวะชื่ออะไร สมุดแห่งความตายอะไร
แดงล้มแดงล้มแดงล้ม
อืม
หนูโลบะเกิดมาหนู หนูโลบะมาหนู อีหนู
ไม่มีไม่มี
เข้ามาเข้ามา เอาแดงกันเอาแดงให้หมดกันเล่นเล่นทีละโต
ดูก่อนไม่แน่เดี๋ยวไม่มีใครเอาเดี๋ยวเอาเองก็ได้วะ
ไอ้เหี้ยขาเป็น skill เลยอ่ะ
เฮ้ยสไนใหญ่มันมีสองแบบเหรอ
หืม มีแบบเดียว
เออก็จิ้งจอกไอ้ไก่จอกไอ้เหี้ย
เนี่ย เนี่ยสไนใหญ่มันอ๋อนี่สไนยิงระเบิดอะเด็ก
อันนั้น อ่าทนายที่เป็น
บูม บูม sniper อ๋อ
ไอ้ที่เป็น เป็นตัวดูด
ยิงแล้วไม่
เรา
อ่ะ
ระเบิด
เดินไปเราเดินไป
ยิงมันติดตัว
อืมอืมอืม
ก็ดีนะ ยิงรัวด้วยไม่ไม่ได้ยิงทีละนัดด้วย
เอาไหมไหม พี่มีกุญแจอยู่
โอ้
เอาข่าวดิ
ไม่ไม่เอาอ่ะผม
เอาข่าวก่อน
โอ้ยแม่งใช้สองดอกนี่หว่า
ใช่
ชิบหายแล้ว
นี่เอา
กดใช้ไปซะแล้ว
ลอง
เอาพักไหนเนี่ย
เจ็บเจ็บ ลองลองลอง ยิงแล้วแม่งระเบิด
ล้มล้มสอง
อ่าผมรอกันเลย
ปุ้มปุ้ม
มันมันก็ใช้สนุน sniper แหละ เนี่ยยิงแล้วไปอย่างเงี้ย
เดี๋ยวบอกว่า spider มา
มาเมื่อกี้ผมส่งไลน์อยู่
เอาเหรอ
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
ส่งรูป แล้วเขียนว่าเล่นเกมกันเปล่าฮะ แต่พี่ไม่เคยอ่านเลย
อ่ะลุงกูตายไง เล่นอ่ะ
ใครยิงอะไรอ่ะ
เล่นเกมอยู่จะไปอ่านอะไร
ผมยิงผมยิงผมยิง
เหรอ
ลุงกูตายไงประเด็นอ่ะ
อ่านเดี๋ยวนี้อ่านนะ
เหรอ
อ่านเดี๋ยวนี้อ่านขึ้นอ่านบ่อยขึ้น
อ๋อ ไม่เอาส่ง ส่งรูปจอยลายพรางไม่ดูไม่เอาเหรอ
เฮ้ยอีเหี้ยละกูไปทิ้งปืนตรงไหนวะเนี่ยปืนทอง
เอาก่อนดูเพื่อนดูเพื่อน
ปืนทองกูไปไหน
อ้าว
หายแล้ว
อยู่ไหนอะคุณทอง
เหี้ยแล้วเนี่ย
อยู่นี่หรือเปล่าครับ
ไหนไหนเห็นไหม
ตาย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 
ไม่เห็น
ใครม
ไปไหนแล้วอะ
ีใครมีกระสุน sniper บ้างอะเอามาให้มันหน่อย
ไอ้เหี้ยพี่ไปเก็บปืนหาอะไรวะเนี่ย
ไปดูดีๆเออ
โอ้ชอบไปเก็บอย่างเนี้ย
ไปดูดิไปดูดิยังมีเวลาอยู่
หลบอีหนู
ผมไม่ได้หยิบไปผมไม่มี
ผมก็ไม่ได้
ตาย
อ๋ออยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นเจอละเจอละ
หยิบนะ
ผมมี
อ๋อไปหยิบสลัมมาแน่เลย
เออ
อ๋อ
ผมอยู่ที่ลาว ที่ส้มเลยจ้ะ
ที่เราถอยไปอยู่ท่าเรือไหม
ตายตายตาย
ไปไป
ถอย
ดีเพื่อนอ่ะ
ถอยทับถอยทับ
วันนี้เพื่อนวันนี้เพื่อนนะ มันดี
อาจจะไม่ใช่ ไปถึงแม่งวงบีบกลับมานี่อีก
ตาย
ดูวงก่อนไหม ยังไง
ต้องต้องรอมันบีบเสร็จนะพี่
โอเว่นโอเว่นปล่อย skill
อยู่แถวนี้ก็ได้งั้นก็ เนี่ยโอ้โหนั่นไงกูว่าแล้วกูว่าแล้วไอ้สัตว์บีบกลับ
ขึ้นไหมครับ
<laughs> เอ้ย
ตายตายตาย เจ็บปะ
เวทขึ้นไหมครับ
ไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบหรอกใกล้ คือมันอยู่ภูเขาเลยอะ หน้าได้นะ
นู่นบนเขา
มีเหรอ
สวยพี่
บนบนเขาตีหนึ่ง
เพื่อนเพื่อน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปจุด
ตีไปตีไป
มันยิงมันยิงกับใครอยู่ไม่รู้
ไม่ไม่
เราไปอีหนู ไปเยอะ สวย ไปดิเปิดตัวเลย
โอ้แม่งเปิดบาเรียแล้ว
เรียบร้อย
Oh my god.
ปิงจัด ตัวปิงจัด เหี้ยเอ้ย
เพื่อนมันร่วงไปข้างล่างตัว
คนยังเยอะว่ะ
มันลงไปข้างล่างตัวแล้ว
อ่ามันมันมันร่วงมาข้างล่าง
ลุงมาดิลุง
เราต้องเราต้องรีบเข้าวงก่อนนะ
ไปไปไป
สลามไหมสลามไหม
ฮะ
เอาสลามก่อน
สวย
เดี๋ยวก่อนขึ้นเขามาเอาสลามก่อนรวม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 
โทษพี่ครับ
ไป
แล้วเข้าเข้าเข้าอย่าเข้า
โหเหลือตั้งหลายตัวนะ ขึ้นไปอยู่บนเขาก่อนไหมพี่
อืมอืม
เอาไว้ชุบเอาไว้ชุบ
เดี๋ยววงมาค่อยขึ้นก็ได้ครับเดี๋ยวมันเห็นเรา
มันมันถลายลงข้างล่างแล้วยิงกันอยู่อะยิงกันอยู่ยิงกันตี้อื่น
นกระวัง
กูเองกูเอง
เดี๋ยวผม
กูเองกูเองกูเอง
โน่นมันอยู่ในอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์
อยู่ข้างหน้านี่เลยอยู่ข้างหน้านี่เลย
อ่าอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์
อะไรตัวยังไม่
อ่ายิงแล้ว
สู้แล้วกันนะ เอ้ยผมอยากให้เขาปรับอ่ะ แดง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  ขาวเข้าขาวเข้า
เฮ้ยนิกบวกวะนิกระวังนิก
เฮ้ยนี่อยู่ข้างล่างนะพี่อยู่ข้างบนกันนะระวังอยู่ในบ้านตัวนึง
ครับผมครับผมกำลังขึ้นไปแล้วขึ้นขึ้นไปแล้ว
เรียบร้อย ฐานนอนพวกนี้ไม่เคยทำให้ใครผิดหวัง
ระวังโดนตุ๋ยนะ ดูดูหลังกัน
ไม่น่าจะมีแล้วพี่ไม่น่ามีใครเท
เขาเล่นเขาเล่นไม้เขาเล่นไม้เขาเล่นไม้
อยู่ข้างหน้ากัน เฮ้ย อยู่ไปก่อนนี่เดี๋ยวรอรอบีแล้วค่อยไป
ไม้ตีเคหน่อยพี่
นู่นเด้งไปนู่นแล้วตัวนึง
มีคนโดดมามีคนโดดมา
โดดไปนู่นโดดไปนู่น
ชุบคนมึงชุบคน
เข้าป่าเข้าป่าไว้
อ้าวเสือกโดนอีก น่ะอยู่ไหนนะ
เล่นไม้กันด้วย
ตอนไหนระเบิดยิงไร
เฮ้ยลิงกูมาว่ะ ลิงกูมาเก็บเฉยๆไม่ได้มาช่วย
เออเจ๋งเว้ยเฮ้ยใครมีใครมี sniper อีกเนี่ยกระสุนเนี่ย
ไอ้ลิง ขอให้เขาช่วยไม่ได้มาช่วย
มาทางนู้นอีกตัวหนึง
เหี้ยอยู่ข้างใต้เลย
ใครมีกระสุน sniper เนี่ยขอ
ไม่มีแล้วครับ
ขาวลิงนะขาว
นกนกอ่ะ
อ่า
หลังหลัง
เดี๋ยว
อยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์เต็มเลย
ตอนนี้เราก็จะเหลืออยู่ประมาณแปดเสาเจ็ดเสา
เดี๋ยวคืนหอนโหดให้ ไม่ถึงว่ะ
กูเห็น
เสียง
เฮ้ยเหลือที่เดียวอ่ะมันอยู่ข้างล่างว่ะ
เฮ้ยกูหลอนกูหลอนมันกูได้ยินเสียงตะต๋อง
มันอยู่ข้างล่างอะไรตีเดียว
เราอยู่ตัว
นู่นน่ะนู่นน่ะ
ไม่ใช่ตัว สอง
นี่
รถ
อ่ะ
โอ้ไกลไปว่ะ
ปิดประตู สาดกระสุนอย่างนี้
ทำไมจะใจเด้
สี่สิบวิวงบี รีบฆ่ารีบฆ่า
เออยังโง่อ่ะ
โดนโดนไปนัดนึง
สวย สวย
เอายางเพื่อนอยู่นะ
อีกตัวนึงอีกตัวนึงขึ้นเสา
ไปลงลงลงเหลือตัวเดียวบวก
ได้หมด
เฮ้ยตัวเดียวกลัวอะไรอ่ะโธ่
คือ เขาไม่ได้ปล้นเขาเรียกของ ถ้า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 ปล้นได้ปล้นหมดตัวแล้วเนี่ย
เดี๋ยวหอนให้คืนหอนโหด
ถ้าระบบปล้นมาหมดตัวตรง
โน่นอยู่ตรงต้นไม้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 
อะไรลิงลิงมองไม่เห็นเหรอ
นั่นนั่นนั่นพี่
เสียงเปลี่ยนมาก โอเค นี่ทำเสียงเก่งใช่ไหมลิง
ไอ้ที่ทำไมโดนเลย
จะมาอะไร
โอ
เรียบร้อย
ล่ะ
้
โอ้โห
พี่ตองกลับพี่ตองกลับ
เหงาดี
ฮะ
ไอ้เหี้ย
ชนะแล้วไม่เล่นแล้ว
ธานอสกูเป็นเหี้ยอะไรไปแล้วเนี่ย
จะไปรับ
ล็อบบี้ล็อบบี้
เฮ้ยใจเย็น
ต้องต้องยกเครดิตให้ธานอสเนี่ย
ไม่ได้
ธานอสใส่หัวหมาป่ามา
โอ้โห